สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับผมโอเควันนี้ผมก็จะมาเล่น Tulen นะครับในตำแหน่ง mid lane นะเพื่อนโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยเนาะ ทาร่าน่าจะเห็นแล้วหรือเปล่า ฝั่งตรงข้าม damage ค่อนข้างจัดนะแต่ว่าซีซีไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้าน Fuyu เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม rate ราคาสุดคุ้มนะครับผมก็จะเติมบอกทางร้านว่ามาจากช่อง Toey นะครับผมก็จะได้รับสิทธิ์สุ่มวงล้อลดราคานะครับผมแล้วก็รางวัลสูงสุดหนึ่งร้อยสิบคูปองนะครับผมเพียงแค่กดลิงก์ใต้คลิปหรือ add ไลน์ทางร้านไปนะครับผมก็สามารถเติมเกมกันได้แล้วนะครับผมก็ไปเติมกันเยอะๆนะ น้อง Fuyu จัดกิจกรรมฉลองการร่วมมือกันของ ROV นะครับผมแล้วก็มหาเวทผนึกมารนะครับผมให้ชาว ROV ทุกๆท่านนะครับผมรายละเอียดกิจกรรมอยู่ลิงก์ในใต้คลิปเลยนะครับผมก็จะมีของรางวัลมากมายนะครับผมถ้าใครสนใจก็ไปจัดกันได้เลยนะครับผม ทีมเราฮีโร่ดูดีกว่าค่อนข้างเยอะแต่ว่าผมกลัวลิงกับมูราเนี่ยแหละ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวออกของแก้ว ไปก่อนเลยครึ่งหลอดแล้วน้อง ตอดไปนะตอดไปนะ ฟิกละสวยจัด แม่ถ้าแก๊กผมมีใบนะบอกเลยหวานฉ่ำ โซโลแล้วเพื่อน โอ้ไม่ตายเฮ้ยทาร่าถึกอะไรวะน่ะ แล้วทาร่าถึกอะไรก่อนเฮ้ยมีคนมา แล้วมูราดมาได้ไง โอ้ทาร่าเมื่อกี้ไม่ตายนะครับถึกอะไรก่อนประเด็น ผมต้องออกตัดเลือดต้องรีบออกตัดเลือดละ คือแม่งทำตัวแบบมีปัญหาจัด แต่เกมนี้ฟอร์เรนก็โดนแก้ด้วยนะอันตรายจัดๆเลยนะครับ แล้วผมออกไปรองเท้าเกาะเอาค่อนข้างกายภาพค่อนข้างแรงอยู่ อิกกี้ก็จะใช้ skill สองหลบเอานะครับ แล้วช็อตนี้ล้ำสุดครับเอาตายเลยปะนะเรียบร้อยล่วง โอ้ไม่ตายแก เฮ้ยมันจะตายกันไม่ตายสักทีนะ โอ้เหลือจะเชื่อพระเจ้า พระเจ้าจอร์จอะไรกันครับเนี่ย จะตายไม่ตายสักที คือแล้วทาร่าแม่งแบบป่วนจัด แต่เราได้มังกรนะ แต่เมื่อกี้ไฟท์เหมือนจะชนะแต่ก็ไม่ชนะ เดี๋ยวเรารีบขึ้นตัดเลือดเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเล่นยากสักเกมนี้ หาดึงสักตัวหนึ่ง ลิงหายวะ โอ้ไม่ตายด้วยนะ เสียดายจัดเลย เฮ้ยล่างได้ สวยจัด ต้มเรียบร้อยหัวแตก เคลียร์กลางก่อน บน บนนี้โดน โดนอยู่ โหยดีนะผมไม่ออกไป มันลงแล้วนะ ตายอยู่ ตายอยู่ มีดูดปะ แก๊กจะมีดูดแล้วนะ โอเค สวยอยู่ สวยอยู่ สวยครับผม จริงๆผมก็เล่น Tulen ไม่เก่งนะ <laughs> ได้กลางปะ ขอญาต ขอญาตเวทบู ต้มครึ่งหลอด ครึ่งหลอดเลย มังกรดีกว่าเพื่อน มังกรดีกว่า หาเล่นหาดึง โอเค ผมได้ตัดเลือดแล้วนะครับ ได้ไหมล่ะ จะตายแล้วนะ เฮ้ตายอยู่ ตายอยู่ แล้วลิงแม่งไม่ยอมตายด้วยนะ อัดเข้าไป อัด damage เข้าไป ต่อต่อเข้าไปนะ เคลียร์กลางนิดหนึ่งนะครับ ผมไม่ได้รับ wave กลางมาสอง wave ละ มัวแต่ไปทำอะไรปัญญาอ่อนกันไม่รู้ ไอ้บูจะขึ้นวะ บูจะขึ้นไง ขอได้ปะ โอ้ไม่ให้วะ เอากูเวทหมดแล้วจังหวะนี้ เคลียร์ล่างให้นะ กลางเราเคลียร์แล้วนะครับ จัดประแจมอยู่ โหบนสบายแล้วเนี่ย ฟอร์เรนผม ลำสุด ตายขาป้อม เรียบร้อย แต่น่าจะโดนลิง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ลิงหายไปไหนแล้ว รอเอาไว้นี่ก็ได้นะ อ็อบเจกต์ ลิงหายไปไหนแล้วครับเพื่อนๆ ไม่เจอลิงวะ ตายอยู่ ตายอยู่ สวย โอเกมนี้ทอนเกิดจัดเลยเพื่อนๆ เจ็ดคิวไปแล้วนะ อ้าวเดี๋ยวจอช็อตดาวเฉย เดี๋ยวรีบขึ้นมงกุฎเลยก็ได้นะครับ น่าจะต้องเร่ง damage ละจะได้ burst แต่ตายนะ โอเคเพื่อนปล่อยลากล่าง เกมนี้ทอนรวยจัดเลยนะ โอ้โหแต่ฟอร์เรนตายว่ะ ไหวปะ ลิงอยู่ไหนวะ ลิงอยู่ข้างล่าง เฮ้ย เอาลิงได้นะ ปิดปิดได้นะนะผมว่า ถ้าตีป้อมตาย เอาไปไหนแล้ว <gasps> มันหายไปแล้ว น่าจะกลับไปแล้วล่ะ ฝากฝากนะคอเคลียร์กลางหน่อย เลดมาทอนได้ยิงก็แรง เฮ้ยเวทบูได้เนี่ย ยัดปะยัดปะยัดปะ ตายอยู่ตายอยู่ แต่ไม่ได้ป้อมมาขอบู เอ้ยขอบูดิ สวยอยู่สวยอยู่ เดี๋ยวค่อยๆเล่นก่อนก็ได้ แล้วฟอร์เรนยัดว่าช็อตนี้ น่าจะตายนะ ตายอยู่ตายอยู่ อุ้ยเจ็บนะ เจ็บนะน้อง อุ้ยเจ็บนะ เจ็บนะ เจ็บนะน้อง เจ็บนะ โอเค ได้กระทาดูเลือดอันกลางมาละ จะได้มีเลือดเล่นหน่อย แต่เคลียร์ล่างให้นะครับ ฝั่งตรงข้ามไม่น่าจะออกกันเวทหรอก มีน่าจะมีทาร่าคนเดียวผมออกเจาะเกาะเวทอันนี้น่าจะโอเคอยู่ ไม่ดิงว่ะ โอเคตายอยู่ แล้วฟอร์เรนผมโดนเยอะจัดช็อตนี้ โหไม่น่าโดนเลยผมว่าเอาจริงนะ ตายปะเลือดผมจะเด้งแล้วนะ ตีนี่ได้ปะ ดักหน่อยดักหน่อย โอเคสวยอยู่สวยอยู่ มันไปไหนแล้ววะ Tulen ไม่ใช่ Tulen ดิมูราด โอเคตายอยู่ ไอ้ลิงเข้าหลัง ตายแล้วแล้วเลนล่าง คือทอนแม่งต้องห้ามตายอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอ้าวเรียบร้อยตายอะไรวะนะ ไปดีกว่าเดี๋ยวโดนมูราดเดี๋ยวโดนมูราดสับหัว ทำไมทาร่ามันบางจังวะ เรียบร้อย โอ้โหแล้วผมตายเลยโหแรงจัด เดี๋ยวค่อยๆเล่นนะอ้ายค่อยๆเล่นนะอ้าย ตายอยู่ตายอยู่ <gasps> ผมก็จะตายเหมือนกัน ขายอะไรดีวะ เฮ้ยดึงได้โหสวยจัด รอผมก่อนนะรอผมก่อนได้ไหม คือถ้าผมได้พอดการ์ดผมก็จะยืนนานกว่านี้นะแต่ตอนนี้ยังไม่มียังไม่มีตังค์ซื้อเกิดเลยเฮ้ยสวยอยู่ตายปะ เรียบร้อยดาร์กดิ ไอ้ไอ้ไอ้เกิดทัน มันชื่ออะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำร่างรอ บนจะแตกนะไปทำบนก่อนก็ได้นะ สวยจัดเลย โอ้แล้วดึงโดนด้วยครับช็อตนี้ หมดหรือเปล่า ตายหมด จบได้แล้วนะ โอเคครับผมประมาณนี้เนาะ โห แม่งก็เอาจนเอาจนได้นะ ตึงจัดๆเลยนะครับ ไม่รู้ Tulen นะเห็นใครผมอติยัดมันแหละ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ Tulen ครับ อาจจะไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากเนาะ เฮ้ยแต่ผมได้ เอ็ม วี พี ได้ไงวะ อ้าวทำไมถอดไม่ได้เห็นยิงแรงจัดเลย ดู damage ดิ โอ้โห จ่ายไปแสนสอง ยี่สิบเก้าเปอร์ ไอเทมผมก็ออกประมาณนี้นะครับ มันก็ไม่ได้แรงนะ ผม adapt เอานะ ตามสถานการณ์นะครับ ก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ Tulen นะครับ ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย